สวัสดี วันนี้เรามีของเล่นใหม่ สบายใจเนี่ย สงสัยเราทักเจพัดผิดวันนี้ อารมณ์ดีทั้งวันเลย ก็เป็นกำลังใจคุณภูมิทุกคนครับผม รักกันไว้ดีกว่าสั่งกันครับผม คิดว่าทุกคนครับผม ปธรรมดาเด้ใกล้วันหวยออกแล้วยิ่งคิดถึงทุกคนว่าคุณโลกติมาถามว่า ไอ้เลขตัวใด น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอออำราชเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้น สาวอันนั้นน้องบัวลำพู คือทอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องงำสาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอศรีสะเกษน้องงามทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคนคุณประวิตรแสดงว่าคุณได้ดีกรีแล้วเหรอคุณจะเต้ยยังไง โทรไปถามข้าวกองสีพระเสนาเนี่ยดูดิเขาหน้าตาสดใสแล้วเขาได้เมียใหม่แล้วทำอาหารขาย แข่งกับเสียอ้อล่ะเสียอ้อเนี่ยก็ว่าขายปลากับขายอาหาร แต่ว่าไก่ชนนานๆได้โชว์ที คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ยังอยู่ในใจเสมอ กะมอนสิได้เรียกรุ่นบ่เฮาอ่ะ ยโสธรอ่อนยโสธรน้องงาม สาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอศรีสะเกษน้องงามทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คือพ่อทุกคน ถึงโควิดพากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คือฮอดทุกคนฝากไปหาหมู่พวกคือเขาล่ะบ่ไปอย่างดอกบ่ได้เลี้ยงรุ่นกับฟังมันไล่สดนี่ละ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมคุณงานเก่าๆของมนต์แคนแก่นคูณคิดฮอดทุกคนโทรหาในเด้อตายอรไทยอ้าวคนที่ร้องเพลงตายอรไทยมาจากไหนปะนะ มันคนละคีบนอกยาก เป็นแรงใจให้คือเก่าครับผมที่ขอมาครับวันนี้ไปทางอย่างเยอะเกาหลี เกาหลีเหมือนเดิมเกาหลีน้องศักดิ์ น้องโต้งน้องผู้ใหญ่โชค แล้วก็ใครอีกเกาญี่ปุ่นพ่อใหญ่สำราญ แต่คือการเราคุณนายน้องอยู่เยอรมันคือเกาฮอลแลนด์คือเกาหุ่นสาวศรีสะเกษเหมือนเดิมสาวมุกดาหารหายไปไหนไม่รู้วันนี้มาแล้วสาวอันสุราษฎร์ธานีเพิ่นว่าเป็นแรงใจครับแรงใจก้อนสุดท้ายแรงก้อนสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเพิ่นว่า ทุกมีเสื้อผ้าฟ้าขึ้นเดือพอลีอยู่ทุกมีข้าวอยู่ทองมันสิไปเรียอยู่จังใดพี่น้องมันคือบ้านเฮาอะไรคือไปใส่กันกินตำบักหุ่งคือเก่าหาเงินเป็นล้านเป็นแสนกินตำบักหุ่งคือเก่าเพิ่นว่า กลับมาบ้านเราสุขใจครับผม นี่แหละเพิ่นยังว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกวันมีเหล่าย่างมือแรงจ้างเดียวจะตีกันครับผมไปผลงานใหม่ๆครับแรงก้อนสุดท้ายมนต์แคนแก่นคูณอาจารย์สลาแตงคือเก่าหั่นล่ะ คนสองยุคอาจารย์สลาเพราะเป็นสองซิมได้คนสองยุคเกิน คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางคราว สำรวจความจำในทุกพื้นที่ใจเรา ของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลัง ย้อนรอยเมื่อวานหรือดันทุรังสู้ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหาไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา ขอบคุณคุณต่อทีมงานธนพรครับพี่น้องสวัสดีครับคุณวิทยพล พี่น้องอยากทำเราเกี่ยวกับธุรกรรมกับเกี่ยวกับการต่อทะเบียนรถใบขับขี่ ทีมงานต่อทีมงานธนพรนะครับเดี๋ยวจะว่าว่าโฆษณาให้กระคางเพื่อนเอานมมาให้กินซาโพกองมาได้ เวลาเราเขาได้ว่าอยู่น้ำกันอาศัยเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันหรือว่าสั่งฟันน้ำกันบอจังได้บางคนขอว่าขอมาแล้วว่า ได้มันหมอลำมาสันว่ามาถือใจแท้ เสียงแคนลายเศร้าเอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดทินทานยังคอยเรา บ้านนอกยังสวยถ้าไม่หวังรวยแข่งใครเขา กอดเก็บแรงเรา ย้อนคืนบ้านนาซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮาอยู่แบบเราเรา ความสุขราคา บ่แพง ตาตุตุชุมแพมาแล้วหน้าเด็กลงทุกวันเลยบึดตึมบึดตึมบึดตึมมารับรางวัลด่วน <laughs> มารับรางวัลด่วนใครพูดถูกใจมารับรางวัลเดียวนี้นานา ผู้คนกับบานนาคือบานแท้เดี๋ยวสาวเชียงสาวอะไรนะ สาวอยู่ขอนแก่นก็จะว่าป้า เจ้าคือเกาหลีแท้ไปจังซื้อวางไหนจังว่าบานจังแก่มาจังแกว่าคุณนายนะอัญชนะยามีนะ ไปตามคำขอครับผมที่ขอมาจำว่าได้ครับผมขอมาแล้วว่านี่ละ จัดให้แล้วตามคำขอนะครับขอมาหลายมือแล้ว ได้บ่ได้ก็สิร้องร้องบ่ได้ก็สิร้องว่าเพิ่นขอมาแล้วครับผม อ้ายห้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี้เพราะใจของอ้ายคนนี้เคมีมันเป็นหมอลำ เกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามงามเสียงโอละนอหมอลำ ห้องตามแบบบ่อายใคร ผู้บ่าวรุ่นใหม่ขายเพลงขายรูปอัปโหลดลงใน YouTube วิวผ่านร้อยล้านง่ายๆจังหวะร็อกร็อกใช้คำแรงๆผู้สาวชอบใจ ดัดเสียงพยัญชนะไทย จากไผ่พาชัยจนเกริม เหตุน้ำบ่เป็นเด้อ เรียกเธอว่าเชอว่าติ เสียงทอเป็นชอทุกทีมันเป็นอะไรชี้ขี้หูหลายเดือ ภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนเพราะวัยรุ่นเผลอหนุ่มรถแห่แอบจนปากเจอผู้สาวยังเฮอน้ำเพิ่นหลายหลาย ผู้บ่าวสายดงกะคงสำนีร้องเพลงลูกทุ่งจังสีถึงสิบ่จวดสาใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเฮ็ดจังใดอ้ายมันหมอลำ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้อยู่คนเดียวเหมือนเดิมกับของเล่นใหม่ๆสวัสดีนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่คุณรถไฟเขาก็จะถามว่าคือใส่ซาวตัวไหนแบบนี้ว่าเด้อไม่ต้องถามหาหรอกไอ้นี่เป็นของใครไม่รู้ คุณสมัครมาแล้วคุณสมัครคุณพร้อมหรือยังที่จะรับแขก เพราะวันนี้เราว่าง <laughs> สักชุดเล็กดีไหม เฮ็ดน้ำบ่เป็นเด้อ เรียกเธอว่าเชอว่าตี เสียงทอเป็นชอทุกที มันเป็นอะไรขี้ขินหูหลายเด้อภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนเพราะวัยรุ่นเพอหนุ่มรถแห่แอบจนปากเจอผู้สาวยังเฮอน้ำเพลินหลายหลาย ผู้บ่าวสายดงก็คงสำนี ร้องเพลงลูกทุ่งจังสีถึงสิบ่จวดสาใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเห็นจังใดอ้ายมันหมอลำไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลน้ำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเห็นจังใด อ้ายมันหมอ ลำ สวัสดีคุณเพน สวัสดีท่านสารวัตรครับผมไม่ได้พอกันนานสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตไปอบสมุนไพรสากรสวัสดี บอกเสียเบอร์มันได้คิดฮอดคือเก้ามาวันไหนก็โทรหาหน่อย คิดฮอดเด้อฝากความคิดฮอด ครับผมครับสวัสดีครับ